เรื่องของทุกขเวทนา ความมั่นใจในธรรมที่เราปฏิบัติ จะต้องผ่านธรรมสัจจะไป คือทุกขสัจ เรื่องทุกขเวทนาที่ไม่พึงปรารถนา เป็นของทนได้ยาก ทุกขังอริยสัจจัง เวทนา กายะ เวทนาจิต ด้วยกำลังอินทรีย์ของแต่ละบุคคล จนกว่าจะเข้าถึงนิโรธ จิตเราก็จะได้พบเห็นธรรมที่เป็นที่พึ่งอยู่ในภายในจิตสิกขาที่มีจิตทุกขสัจเป็นบาทฐานปฏิบัติตามกำลังอินทรีย์ของตน ตามกำลังของตนไป เรื่องปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องจะต้องเอาธรรมะมาอวด มาโม้มาคุยอะไรกัน ใครทำอะไรใครได้รู้เองเห็นเองตามกำลังวาสนาอินทรีย์บารมีในอริยสัจธรรม ไม่ใช่เรื่องอ่านท่องจำเพื่อไปประกาศหรืออำนาจยศตำแหน่งสรรเสริญ ทุกขเวทนาเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ให้แจ้ง รู้ว่าลักษณะของทุกขเวทนานั้นมันคืออะไร เมื่อเห็นตามความจริงว่าอ๋อมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันมีอาการจำเพาะเจาะจงของมัน ไม่ว่าจะเป็น ทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นทุกขเวทนาที่เป็นความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายหรือทางด้านจิตใจที่เกิดความอึดอัดคับข้องไม่สบายใจอย่างนี้ก็ตาม มันก็จะมีลักษณะของมัน แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องดับลงไป นี่แหละถ้าเรารู้แจ้งเห็นจริงแบบนี้ จิตใจจะคลายความยึดถือและปล่อยวางทุกข์ได้ในที่สุด เราจะต้องรู้เห็นความทุกข์ตามความเป็นจริง เราจึงจะละสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ได้ นี่คือกิจที่จะต้องทำเพื่อมรรคผลนิพพาน
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ